ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่กับคุณตอนเริ่มต้นจะยินดีกับคุณตอนคุณสำเร็จ บางคนสนับสนุนคุณตอนที่คุณอยู่ต่ำกว่าเขา แต่เมื่อคุณก้าวขึ้นไปเขาอาจรู้สึกว่าเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อย่าหวังคำยินดีจากคนที่เขาไม่ได้มีใจให้คุณจริง ๆ จงขอบคุณจงดีใจที่วันนี้คุณได้เห็นธาตุแท้ของเขา บางคนเขาไม่ได้เกลียดคุณ แต่ว่าเขาอาจจะรับไม่ได้ที่เห็นคุณสำเร็จเกินกว่าที่เขาคาดคิดไว้ คุณเติบโตขึ้น แต่เขาทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไปได้ไกลกว่าเดิม แต่เขากลับรู้สึกเฉยชา แกล้งมองไม่เห็น ต่อหน้าเขาอาจจะยิ้มให้ แต่ลึกๆ คือเขามีความรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณได้ดีไปกว่าเขา แล้วคุณไม่ได้คิดไปเองนะ คนแบบนี้มันมีอยู่จริงพยายามอธิบายให้เขารู้ว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ไม่ต้องพยายามอธิบายว่าคุณไม่ได้แข่งขันกับใคร อย่าไปเสียเวลาพิสูจน์ให้ใครมายอมรับ แต่ให้ความสำเร็จของคุณเนี่ยเป็นคำตอบแทนคำอธิบาย บางคนแคลงใจในตัวคุณไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เห็นความสำเร็จของคุณ แต่เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นมันเกิดขึ้น ดังนั้นจงทำมันต่อไป